ชีวิตบั้นปลายณสุดท้ายชีวิตยายจ๋าเอ้ย ขอเรียกตัวเองว่าป้านะคะมาอยู่ที่นี่ก็35 ปีเนาะณบั้นปลายชีวิตอยู่คนเดียวให้ได้เดินคนเดียวให้เป็น สุดท้ายสิ่งที่เราสร้างมานะคะ เนาะให้กับครอบครัวหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น เอากลับมาไม่ได้มันก็ต้องเข้มแข็งและอย่าลืมขอฝากถึงนะยายจ๋าฝากถึงทุกๆคนเลยว่า อย่าลืมคำหนึ่งคือเธอ เป็นผู้ ก้าวเดินมาในต่างแดนเพียงคนเดียวแต่แบกภาระ และปัญหาครอบครัวทางเมืองไทยเนาะ มาแล้วเธอทำได้ระยะเวลานะคะที่ ช่วยเหลือครอบครัวได้มากขนาดไหนเพียงแค่ผู้หญิงคนเดียวป้าก็เป็นคนหนึ่งตอนนี้ป้าอายุ68 ปี อยู่ในต่างแดนก็30 กว่าปีแล้วนะคะ34 ปีชีวิต เหนื่อยมากล้ามากสมัยก่อนเนี่ย งาน นะต้องสู้เพราะภาระทางครอบครัวสามีก็ถือว่าดีเขาก็ให้ได้นะคะในเท่าที่เราไหวเนาะตั้งแต่นู่นป้าเอาลูก มาจากเมืองไทย2 คนนะแล้วก็มาได้ลูกครึ่งอีก2 คน เนาะก็อยู่ตรงนี้หมดเติบโตเรื่องลูก ก็เหมือนยังจ่าพูดแหละเลี้ยงได้แต่ตัวนะโตขึ้นมาเขาก็เลือกเป็นของเขาชีวิตเรานะจะหวังให้ลูกมาเลี้ยงดูแบบในรุ่นเราที่ห่วงพี่ห่วงน้องห่วงพ่อห่วงแม่ทางเมืองไทยอย่างเราอย่างป้าทำอย่างยายจ๋าทำอย่างเมียฝรั่งหลายๆคนทำไม่หวังนะฮะ แต่ในจุดปัจจัยเราอยู่ตรงนี้เรามองอย่างเข้าใจนะความเป็นจริงเห็นลูกเอาตัวรอด มีชีวิตเป็นของเขามีบางครั้งขอความช่วยเหลือบ้างแต่มันก็ยังไม่ได้ทุกข์หนักหรือไม่ได้ให้เงินมากเสียเงินมากไปดูแลพวกเขามากกว่าลูกหลานทางเมืองไทยนะลูกหลานนี่ก็คือลูกน้องชาย นะพี่ชายแล้วก็แม่เนาะแม่เพิ่งสิ้นไปเมื่อ3 ปีที่แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่เช่นกันนะ ป้ามาอยู่ที่นี่ แรกๆ2 ปีแรกเรามาก่อนแต่พอมาอยู่ที่นี่หนึ่งสามีโอเคนะก็ย่าง2 ปีกว่าๆก็ไปรับลูกมานะคะทั้งสองเนาะพอหลังจากลูกมานะคะก็มาท้องต่อเป็นลูกฝรั่งลูกครึ่งสอง เราก็อยู่ด้วยกันมาจนณวันนี้นะคะสามีของป้าก็เพิ่งเสียไปเมื่อ6 เดือนที่แล้ว ในณขณะนี้ บางครั้งเราอยากไปพักผ่อนเพราะใจของเราคิดเหมือนกันว่าบ้านที่เราสร้างไว้เนาะสิ่งที่เรามีนะคะมันก็น่าจะได้พักผ่อนแต่ในความเป็นจริงแล้วเราอยู่เมืองนอกจนเคยชินและทางเมืองไทยก็อย่างยายจ๋าพูดแหละเนาะเขาหวังแต่ได้เคยชินนะคะเขามีภาระเป็นของเขาเนาะเราเป็นผลประโยชน์และได้ทุกครั้งที่เราไปมันก็เลยทำให้เขาชินในแบบนั้นแต่มุมมองที่เขาจะมาดูแลใส่ใจเราฟรีๆหาไม่มีหรอกนะคะทุกที่สุดเสียใจที่สุดก็คือกับพี่ชายเนาะ พี่ชายของป้าปีนี้นะคะ เขาจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยู่บ้านกับแม่นะคะแต่ทีเนี้ยพอชีวิตคนเฒ่า พอลูกมาหา ลูกมาหาสิ่งที่แกมีเหมือนก่อนที่แกจะเสียนะคะสิ่งที่แกมีแกก็ห่อหอมให้ลูกนะคะเหมือนทองที่ซื้อให้เนาะแล้วก็ไปแอบโอนที่นะคะยกให้พี่ชาย มารู้ก่อนที่แม่เสียนี่ ไม่นานแล้วแม่ก็ป่วยหนักละอ้าปากไม่ได้เลยเพราะในความรู้สึกว่า เราพูดไปคนแก่เนาะก็จะเสียใจพูดไปก็น้ำตาไหลนะคะในความรู้สึกเขาบอกว่ากูให้พี่มึงไปแล้ว ความสุขที่ กูทำอะไรไม่ได้กูสร้างไม่ได้แต่กูก็อยากให้ลูกกูนะคะ ในส่วนตรงเนี้ยกูขอนะคะทั้ง นะ ป้าเสียใจตรงที่ว่าทั้งถ้าให้คนที่เลี้ยงดูอยู่ตรงนั้นนะ ไอพี่สาวคนรองที่อยู่ด้วยนะคะเป็นตัวแทนนะทั้งโดนจิกโดนว่า เงินทองก็เหนียวกับแกหลอยส่งให้ลูกชายเนาะ จะไม่เสียใจเลย เพราะชีวิตเราอ่ะมีครอบครัวอยู่ตรงนี้นะคะ และบ้านอ่ะไม่มีสิทธิ์ให้ใครได้เพราะว่าบ้านเป็นชื่อของเราพร้อมที่พร้อมบ้านที่สร้างให้ใหม่ตั้งแต่นู้น แต่ในหัวใจของป้าก็พอหมดแม่ไปก็ยกบ้านนั่นแหละพร้อมที่เนาะก็ไม่กี่ไร่นะคะให้กับพี่สาวคนนี้เพราะแกก็ไม่เหลือใครแล้วสามีก็ตุยลูกก็มะเละเกเรนะคะเราก็คิดตรงนั้นแต่ความเสียใจก่อนที่แม่จะเสียก็คือสิ่งที่แม่ยก ที่อีกแปลงนะคะเป็นชื่อของแม่เนาะ ให้กับพี่ชายไปโดยที่ไม่ถามไถ่ นะคะแล้วความรู้สึกของแกแกจะพูดแบบทั้งน้ำตาเลยทั้งณขณะเจ็บป่วยนะเอาอาการหนักๆจริงๆก็ไม่โผล่เลยช่วงจังหวะมาช่วงป่วยครั้งแรกโอ้เขาเรียกว่าคุณค่าของคนดูแลอยู่ไม่เห็น นะความสุขคนแก่นะคนไกลมาแป๊บๆแวบๆก็โอ้ได้ไม่มีการดุไม่มีการอะไรเนาะเลี้ยงคนแก่ เลี้ยงคนแก่บุญคู่กับบาปจริงนะฮะก็ต้องดุต้องเคลียร์ต้องคุยเนาะแล้วทำความสะอาดนะอันนี้นึกถึงอกหัวใจของพี่สาวนะตัวป้าเองก็เป็นคนส่งเงินและดูแลเขานะฮะณปัจจุบันเนาะแม่เสียไปแล้วก็ปล่อยนะฮะเพราะว่า บ้านหลังนั้นก็คือโอนให้กับบ้านพร้อมที่ที่ตรงอยู่ก็คือโอนให้กับพี่สาวเลยเพราะเราก็ไม่คิดอะไรแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่ชาย ว่ามึงรักแต่พี่เหรอแล้วพี่ล่ะ มันก็เป็นเรื่องทะเลาะหลังจากงานศพ แม่มีประกันก็คือจัดการงานนะคะทั้งหมดเลยแถมไม่พอโอเคในส่วนต่างเราเนี่ยเป็นคนจ่ายทุกอย่างอยู่แล้วนะคะไม่ได้คิดที่จะไปถามไถ่แต่ฝ่ายพี่ชายมาขอในส่วนนี้ที่เหลือนะคะให้กับตัวเองทั้งที่ตัวเองมาแอบเอาตั้งแต่ก่อนแม่ จะเสียเนาะ ก็เลยเป็นปากเป็นเสียงกันนะคะก็ตัดญาติขาดมิตรเหมือนกันตัดญาติขาดมิตรแล้วก็ชีวิตของป้า จะกลับไปพักกับพี่สาวก็โอเคไม่ได้มีปัญหานะเพราะตอนนี้แกก็เป็นอยู่คนเดียวแล้วก็อายุมากแล้วของแกนี่ก็ เท่าไหร่แล้วอ่ะ60 74นะคะห่างกัน4ปี5ปีเนาะ4ปี นะคะ และมานึกถึงชีวิตจริงอยู่ตายไปเอาไปไม่ได้ถ้าเขา พูด นะแล้วขอความเห็นคิดเห็นเราก่อน ทำอะไรไม่ข้ามหน้าข้ามตา ไม่คิด ที่จะแบบนี้นะกับการเห็นแก่ตัวให้เราได้ออกความคิดเห็นมันเป็นความสุขก็จริงแต่เขาทำโดยที่ไม่ได้รอการตัดสินเนาะพี่สาวก็เสียใจพี่สาวก็แล้วแต่มึงเพราะว่าเจ้านี้เป็นหลักอยู่แล้วนะคะก็โชคดีอย่างก็คือมีพี่สาวอีกคนหนึ่งที่ยืนสแตนบายดูแลแม่จนท่านสิ้นเนาะเรื่องนี้จบไปในคำว่าชีวิตมันต้องยืนอยู่คนเดียวให้ได้จริงๆแล้วเมียฝรั่งทุกคนเนี่ย นะคะเดินมาในต่างแดน เดินมาในต่างแดนหาเงินหาทองเป็นหลักของครอบครัวอุ้ยนกแก้วพี่น้องค่ะยายจ๋าไม่ไปเข้าข้างในสักที <laughs> นะมาอยู่ในต่างแดนคนเดียวหอบลูกมามีอนาคตทางนี้นะคะชีวิตเนาะความทุกข์ยากลำบากจริงๆในหัวใจก็คำว่าครอบครัวนี่แหละเพราะคิดว่าอยากให้พ่อแม่สบายนะพ่อเสียไปนานแล้วเนาะยายนี่เสียสุดท้ายสุดนะคะตอนณปัจจุบันก็เหลือแต่พี่สาวแต่พี่ชายนี่ตัดขาดไปเลยตัดญาติขาดมิตรจริงๆแล้วเขาไม่ได้ รักเรา เพราะเราเป็นพี่เป็นน้องเพราะเขากลับคลอยเข้ามาในจังหวะผลประโยชน์พอได้ผลประโยชน์ที่เขาต้องการเขาก็ไปนะคะเพราะว่าที่ตรงนั้นเสียดายมากๆจะซื้อคืนก็ ตัดใจ บอกเลยว่าติดกับข้างบ้านยาวไปเลยนะตัดใจเพราะว่าคิดซะว่าเราก็68แล้ว เนาะลูกก็อยู่ต่างแดน อย่าไปเรียกร้องที่เอาคืนเลย เพราะว่าเขาก็บอกว่าถ้ามึงอยากได้มึงก็มาซื้อเอาคืนที ตีราคามาตรฐานเลยนะ ติดถนนติดข้างบ้านเนาะ ตัวเราก็เลยบอกอยากได้ก็เอาไปจะขายให้คนอื่นก็ขายไปตัดใจแล้วก็บอกพี่สาวว่าเอาแค่นี้ปลงแค่นี้ชีวิตเจ้าเดี๋ยวก็ตุยนะ ลูกเต้าเจ้าถ้าเกิดว่าเจ้าตุยแล้วจะเป็นของลูกเจ้าเต้าเจ้าค่อยก็ไม่ว่านะฮะแค่นั้นเนาะคิดซะว่าเราวิเวกมาอยู่กับครอบครัวทางนี้ ป้ามีหลาน นะคะ4คนก็มีหลาน3คนแล้วคนสุดท้องยังไม่ทันมีนะคะมีกันคนละคนละคนเนาะอยู่ที่นี่ก็ความสุขแบบฝรั่ง ฟิลซิล นะลูกเขามีชีวิตเป็นของเขาถ้าเขาว่างมาก็เหมือนยายจ๋านี่แหละทำกับข้าวกับปลาให้กินนะรวมตัวก็มีความสุข ไม่วุ่นวายนะคะในหัวใจนี่คือความโชคดีคือการเราได้หอบลูกมาอยู่ที่นี่ มีลูกมีครอบครัวอยู่ที่นี่นะคะในจุดปัจจัยความทุกข์พอปลดล็อกออกไปได้แล้วว่าปล่อยวางช่างมันตุยไปก็เอาไปไม่ได้ในเมื่อจบชีวิตแม่แล้วก็ประคับประคองพี่สาวที่เหลืออยู่นะคะก็ไม่ได้มาส่งเงินเป็นหลักเป็นแหล่งเนาะหลังจากแม่เสียที่ทางก็โอนให้ก็ส่งให้ใช้บ้าง 3-4 เดือนยื่นให้ทีทีละ 3,000 2,000 ก็แล้วแต่แกก็ถือว่าโอเคนะชีวิตแกก็ ยัง ช่วยกันก็ดูแลกันเนาะนี่แหละคือชีวิตยายจ๋าเอ้ย ความทุกข์ถ้าเราเก็บไว้ไม่ปล่อยวางมันก็จมอยู่ในหัวใจแต่ถามว่าจะให้ลืมไหมมันลืมไม่ได้หรอกแต่มันก็ต้องทำใจเพื่อให้เรามีความสุขณขณะนี้อายุมากแล้วพากันดูแลสุขภาพเด้อว่าซั่นโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อนะคะเรื่องนี้คุณป้าเอ่ยเรียกตัวเองเป็นป้าเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะก็ขอให้คุณป้ามีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะที่ผ่านพ้นมาแล้วก็ถือว่าให้ผ่านไปและเราตัดสินใจถูกแล้วที่ปลดล็อกไม่ซื้อที่คืนเนาะมาเป็นภาระเนาะ ข้างหน้าเดี๋ยวเกิดเรื่องอีก เราไปไปมามาไม่ได้นะฮะ พี่สาวก็เขาดีกับเราเขาก็ได้ความดีตอบเนาะนี่ก็คือแหละดูแลกันและกันสองพี่น้องก็พอไอสิ่งที่พึ่งไม่ได้ไอคนที่ไม่เข้าท่านะวันนี้หมดพ่อหมดแม่ก็ปล่อยไปถูกแล้วป้าเอ้ย นะก็ขอให้ป้าอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขในครอบครัวต่างแดน เนาะ ว่างๆก็กลับไปเที่ยวหาพี่สาว ตั้งแต่งานศพแม่มาแกบอกว่าแกยังไม่ได้กลับไปเลยนะคะแต่โทรคุยกันทุกวันเนาะ อ่ะดูแลกันไปพี่น้องคะนี่แหละชีวิตคือความเป็นจริงสุขทุกข์มันอยู่ร่วมกันในทุกเรื่องราวนะคะแต่ถ้าในณขณะเราปล่อยวางได้หรือผ่านพ้นมาแล้วเรามองย้อนไปเนี่ย มันสุดของที่สุดเก่งมากขนาดไหน ผ่านมาได้ในประสบการณ์แบบนี้นี่แหละค่ะ คือเรื่องเล่าของชีวิตเมียฝรั่งที่ป้าๆแม่ๆหลายๆท่านส่งให้มาเป็นกำลังใจให้กับรุ่นเราหนึ่งให้มีสติสองนะคะทำอะไรก็ให้เรียบร้อย จะซื้อบ้านจะสร้างบ้านจะให้พ่อแม่ก็แยกเป็นของพ่อแม่ เพราะของพ่อแม่มีสิทธิ์เป็นของลูกทุกคนนะคะสาม ถ้าเป็นของเราก็เคลียร์แบ่งสัดส่วนให้ถูกต้องเพื่อไม่ได้เกิดปัญหาในวันข้างหน้าสี่อย่าคิด อุ้มใครให้สบายกว่าเรานะฮะเพราะชีวิตเรายังสู้อยู่แบ่งช่วยเหลือได้ ไม่ผิดทำได้เป็นดี แต่อย่าทุ่มให้ทั้งตัว เพราะความลำบากตกยากมาถึงเรา เราไม่มีโอกาสที่จะขอใครได้เลยนะ นี่คือคำฝากของคุณป้าและเป็นสิ่งที่ยายจ๋าท่องไว้และพูดเสมอเช่นกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณคุณป้ามาก ๆ ที่ส่งมาให้ โอ้ย เข้าบ้านก่อนพี่น้องค่ะ แวกแวกแวกอยู่นะ โอ้ย เติมอาหารให้ก่อนละ หมดแล้ว